Nice to meet you.
สวัสดีครับ มาจากไทยเหมือนกันครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผมเล่นตาแรกนะ ผมยังไม่ได้วอร์มเลย
นี่เพิ่งมาเล่นนะ ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นนานมาแล้ว
ชิวๆครับชิว
Hawk out! Blinded.
ๆอุ้ยโทษครับ
เล่นในในก็ได้นะคะ เล่นในในก็ได้
อ่าได้ครับ
อันนี้เมนไปอยู่แล้วเหรอครับ
Hawk out!
เอเอ
Stay down. Hawk out! Blinded. Pardon up, girly.
Enemy spotted. One enemy remaining. Spike down A. Last player standing.
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ สวยค่ะ
Hold those angles. Hawk out! Blinded. Time to hunt. Hawk out!
ต้องติดขอโทษครับ
Heal up, squad.
Still in sight. Enemy spotted.
Healing over here.
Reloading.
Watching this spot.
One enemy remaining.
สวยครับผม
Hawk out! Blinded. Hawk out! Blinded. Time to hunt.
I think he come A นะ
มันกลับครับมันกลับ
They're concussed. Hawk out!
Reloading.
ร้อยสามสิบค่ะร้อยสามสิบโลโลเสร็จโลแล้ว สวยค่ะ
Last player standing.
ตายละ
ไม่
อุ้ยขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นายทำไมยิงแม่นจังเลยอะ
ไหนมึงบอกเป็นคนฟิลิปปินส์ไง
อ้าวไหนคนฟิลิปปินส์ไปไหนล่ะคะ
ฟิลิปปินส์พูดไทยได้
คนไทยคนไทยยกตีปะเนี่ย
ตอแหลอีเว
พูดชัดเชียว
มันตอแหลมัน bullshit
กูอยู่ไทยมาประมาณ
มาด้วยกันปะครับ
ห้าปีแล้ว
ไม่ได้มาด้วยกันค่ะไม่ได้มา
อ๋อ
ไม่ได้มาด้วยกันค่ะ
เกลียดค่ะไม่อยากยุ่งด้วยหรอก
ไม่รู้จักพวกแก่
อย่ามั่นหลายครับ
เทียบไหมคะหน้าพี่กับหน้าหนูอ่ะ
Seek them out. Found one. Blinded.
ผมครับผมครับ
Out.
Reloading.
เอ้า หลังมา
Spike down mid. Last player standing.
ฆ่าไปแล้วตัวหนึ่งอ่ะมันเจ็บอยู่นะ
save ดีไหมเนี่ย เอา Op มาด้วย
เอมม่ามันอยู่ในเนี้ยมึงในบีอ่ะ เนี่ย ระวังระวังระวัง
save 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 ไปเลย save เลย
Blocking sight.
Thirty seconds left.
ใช่ใช่มันมันจะฆ่าเอมม่ามึง
ไหนไหนมึงบอกว่าไม่รู้จักกัน
Spike planted.
ใช
เออลื่มขอโทษ นายเราไม่รู้จักกันมาก่อนเลย
งงไปหมดละ เราไม่รู้จักกันนะคะเพิ่งเจอกันตาแรกเลย
ค่ะฟังจากเสียงก็ไม่อยากรู้จักเท่าไหร่คนชื่ออีเกิลมาโซคิดอะไรเนี่ย
มึงเป็นกำลังใจให้กูหน่อยกูกลัวอีเวน
ก็ไม่อยากรู้จักเท่าไหร่
มึงมาอยู่ข้างหน้ามึงอ่ะ
ปล่อยใจนะคะปล่อยใจนะคะไม่ซีเรียส
สกายชื่ออะไรอ่ะ
ครับ ชื่อแก๊ปครับ
แก๊ปแก๊ปให้กำลังใจเจ็ดหน่อยดิ
ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสเล่นชิว
เออ
พี่สาวทำได้อยู่แล้ว
ตายไปเลยมึง
แต่ก็ไม่น่าทำได้หรอกไม่เป็นไร
Lost
เลือดเราโลอ่ะมันทำไม่ได้หรอก
Blocking sight. Race it to the spike sites.
เออกูงงกับมันเมื่อกี้
<laughs>
ทำไมต้องมูลลี่คนอื่นด้วยล่ะคะคุณเจ้านาย
อย่างงเยอะนะคะเดี๋ยวงง
เจ้านางไหนอีกอะเราเธอบอกไม่รู้จักสรุปเธอรู้จักหรือเธอไม่รู้จักเราเริ่มงง
เราขอโทษไม่รู้จักไม่รู้จัก
เธอโปะนะคะพี่สาว
เรางงตั้งแต่เธอมาจากฟิลิปปินส์แล้วอะ
I'm from
อ่ะ เป็นบ้าเหรอ
ชื่อหวานหรือเปล่าคะชื่อหวานหรือเปล่า
Hawk out.
เอาน้องติด
เอเอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีตัวมีตัวมีตัว
สองตัวครับ
save Op ให้หน่อยดิได้เปล่าวะ
Hawk out. Blinded.
โอ้ยเธอแฟดตาเรา
โทษครับขอโทษครับขอโทษ
Healing over here.
Reloading.
Alarm bot gun here. Hawk out. Blinded.
Placing swarm grenade.
Time to hunt. There
อยู่ซ้ายครับ
หน้าบี
Still in sight. Last player standing.
โอ้โห
เลน่าเจ็บมากเลน่าเจ็บมาก
ขอโทษ เมื่อกี้ยิงไม่โดนเลยอะ
Everyone makes fun of German efficiency. Ha ha.
ผมขอลอง โอ พี ได้ไหม
ได้ได้ได้
Here. Hawk out.
สวยค่ะ
อุ้ยโดนตา
One enemy remaining.
Gun here.
เอาสวยมากครับ
เวท
เราหิวคิวอะเดี๋ยวมานะ
ขอตัวนี้ขอ ขอตัวนี้
อุ้ยผมขอโทษโดนตาใครนะ
เธอกันซีนเราเหรอ
Flawless.
สวยครับ
เอออยากได้ตัวนั้นอะ
So embarrassing.
กันซีนมาก
เออกูยังยังไม่โดนใครเลยสักคนเนี่ย
Are they us? I have so many questions.
มีใครจะเอาสไนไหม
เมื่อกี้กูไปได้
Revealing area.
ระวังระวัง
Still in sight.
Hawk out. Blinded.
มันโดนบายตานะ
อุ้ยผมขอโทษ เอ้า
Last player standing.
ผมไม่เห็นผมขอโทษ
เราลืมบอกเมื่อกี้เราเห็น
เอ็น ที ค่ะ เอ็น ที เอ็น ที เอ็น ที
มีมีอยู่ตรงนี้แหละ
Flawless.
มาเลยครับมาเลยครับ
ไม่เป็นไรเธอ ไม่เป็นไร
ขอโทษนะเราเราฝึกเล่นนะนาย
ไม่เป็นไรเราก็ฝึกเล่นเหมือนกัน
เราฝึกเล่นเหมือนกัน
เรา ฝึกเล่น
เสียงเป็นไรหรอเธอเลน่าเธออมอะไรไว้ในปาก
ลิ้นไก่สั้นเพื่อน
ทำไมต้องบูลลี่อะไร
ใช่เพื่อนค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่รู้จัก
Hawk out.
Cutting their vision.
The hunt begins.
เลน่า
Watching this spot. Hawk out.
แปดสิบเจ็ดค่ะแปดสิบเจ็ดแปดสิบเจ็ด
Buried.
สวยค่ะ
ระวัง market นะระวัง market
Last player standing.
Out of stuff. Seek found one. Found one.
ฟังแล้วอ่ะ
Spike planted. One enemy remaining.
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
ใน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 
อุ้ยผมขอโทษ
ไม่เป็นไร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 
I need back up.
Turret out.
อยู่คนเดียวให้ได้ค่ะ
Here. Hawk out. Blinded. Here. Taken out. Hawk out.
market market เลน่า market อ๋อสวยจ้า
One enemy remaining.
สวยครับผม
Spike down mid.
กาลัดกาลัด
Here.
อยู่ไหมอะ
ซ้ายอีกซ้ายอีก
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นเขาออกมาไม่ได้มันออกมาไม่ได้ สวยมาก
Hawk out.
Scanning ahead.
Enemy spotted B.
Reloading.
Shot down.
One down.
Spike down B.
I got the spike. Reloading.
Reloading.
Placing turret destroyed.
เอ้าขอโทษครับ
Spike down.
Viper ลบสี่สี่ครับ
Last player standing.
Hawk out. Blinded. Time to hunt.
There they are.
They're concussed. Hawk out. Blinded.
Shock dart.
Placing swarm grenade.
Reloading. Watching this spot.
Reloading.
อุ้ยเยอะมาก
Spike carrier is dead.
Spike down B.
สวยมากค่ะสวยมาก
อุ้ย
เล
แฟงมาครับ
น่าเข้าเลน่าเข้าเลน่าเข้า
Last player standing.
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
สวยแล้วสวยแล้วเขาเล่นปืนใหญ่
Turret out.
Revealing area.
Hawk out.
Shock dart.
Seek them out. Found one. Hawk out.
Right here.
Blinded. I'm out of stuff.
Reloading.
Time to hunt. Here.
One enemy remaining.
Hawk out. Blinded.
ใช่ใช่อาจจะต้องต้องช่วยกันเหรอค่าเลนหน้าคนหนึ่งฝั่งนู้นก็น่าจะ
Deep breath.
เดี๋ยวเราจัดการเองนีน่า
เอาแล้วผม
ไปแข่งที่ไหนล่ะ
อย่าเพิ่งออกไปนะอย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไป
Reload.
Blocking sight. Time to hunt. Got it.
Stealing sight.
Hawk out. Hawk destroyed.
Spike down A. One enemy remaining.
I got the spike. That's done. Quick break.
สวยค่ะ
ผมหน้ามัน
Win. Show me where to go.
เฮ้ยทีมเราเริ่มมาแล้วครับผมมีใครจะเอาไหมครับ
เอาอะไรนะขอ
Gun here. Gun here.
ถ้าไปเอมึงโผล่
Thanks.
มันรอมันออก
Don't overthink it. That's my job.
ไม่เราเล่นไม่ค่อยเป็นอ่ะ เราไม่รู้ต้องทำยังไง
Hawk out. Blinded. Here.
มันอยู่ข้างในครับ
I am the hunter.
Hawk out.
เรายิงเลน่าไม่ได้เลยอ่ะ
Dropped. Reloading.
ใจเย็นครับใจเย็น
Seek them out. Blocking sight. I found one. Time to hunt. They're concussed. That's
เฮ้ยเอได้เนี่ย
One enemy remaining.
เอ็ดเอ็ดเอ็ดเอ้ยเอ็ดคืออะไรเราไม่รู้
เอ้าผมเห็นแกปืนซะงั้น
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อย่าลอง
Turret blocking sight. Hawk out. Placing alarm bot.
Sorry sorry.
Blocking sight. Our spike. Hawk out.
Spike down B.
Our spike carrier's dead.
Pardon up, girlie.
เดี๋ยวผมมาให้
เจ็ดสิบสี่แล้วเลยน่าจะคิว
เลน่าเจ็บมากเลน่าเจ็บมาก
Scout destroyed.
มันรอดอก
Last player standing.
สวย
ตื่นเต้นนะเนี่ย
บีดแปดสิบบีดแปดสิบ
สั่งเลยไหมสั่งไหม
อุ้ย เมาส์ผมติดพอดี
ล่างไง
ไม่ไหวไม่ไหว
ขอโทษครับขอโทษ
อันนี้อันนี้มาด้วยกันหมดเลยเหรอคะอ่าเซตกับเลน่าแล้วก็แล้วก็คิวจอย
จะหยุดยัง
Placing sentry. Seek them out.
อะอะไร
สารแหน่
ทำไมพูดจาแย่จังเลยคะสงสัยหน้าก็แย่นะคะคำพูด
Hawk out.
ป้าเอาดีที่โห
เราเห็นไหม
There they are.
โอ้โห มันเม็ดเดียวเลยอีเป็ดนี่
Enough.
Reloading.
เลิศมันตายแล้วง่ายแล้วตอนเนี้ย
อุ้ยสเปกตรัม
ฮะสเปกตรัมอะไรนี่
ของใครครับเนี่ย ผมชอบมาก
เป็นทอม
ไปไปไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งดูปูนไปเอานกก่อนเดี๋ยวตาย
ผมเดี๋ยวผมดูมีดให้นะ
Hawk out.
One enemy remaining.
I think that's it.
อุ้ยผมสเปรย์ไม่โดน
Hawk out.
Revealing area.
เลน่าอยู่ข้างในไม่ต้องไปสู้ค่ะ
Hawk out. Initiated.
จะเข้าไหมครับ
One enemy remaining.
ผมขอโทษนะ เมื่อกี้ผมออกช้าไป
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เราโง่เอง
เดี๋ยวผมดูแฟงให้
Spike planted.
Hawk out!
สวยครับ
เอ๊
Revealing area.
เธอหิวคิวเหรอ เรานึกว่าเธอกินแต่อาหารหมาเป็นเป็นปกติเธอกิน
เรากินหญ้าหวานนะเรากินหญ้าหวาน
ด้วยเหรอ
เธอด่ากันแรงจัง
เราไม่ได้มาด้วยกันเนี่ยเรียกว่าเป็นแก๊งเลย
พูดจา
ขอร้องนะคะอยากไม่อยากคบค้าสมาคมด้วย
อย่าพูดจาที่ไม่ดีมัน toxic นะคะ
เหมือนหน้าเธอเหรอ
แก
Hawk out! I've got your trail. Our spike carrier's down.
Spike down B.
Hawk out! Blinded.
มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นระวังนายยิงหัวมัน
เลน่าลบหกสิบสี่แล้ว
อุ้ย
Last player standing. Flawless.
อุ้ยผมขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สเปรย์จัดเลยเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
No problem.
Seek them out. Found one. Hawk out. Blinded. Hawk out. Blinded. Time to hunt. They're concussed. One dead.
สวยอยู่ครับ
นายสวยมากมากเลยนะเราเหลือยี่สิบหกแล้วเมื่อกี้
Sleep. Heal up, squad.
เฮ้ยผมยังไม่ได้ใช้ฮิวเลยผมขอโทษ
Hawk out. Blinded. Here.
One enemy remaining.
Here. No drama.
สวยครับผม
Attackers win.
เย้
จีจีค่ะจีจี
จีจีค่ะ เจอกันนะคะ
ครับผม อุ้ย ชนะด้วย เฮ้ย เอ็ม วี พี เฮ้ย เอ็ม วี พี ครับทุกคน โอ้โห ตื่นเต้นจัดๆเลยได้ เอ็ม วี พี เนี่ย แม่นานๆทีจะเล่น เอ็ม วี พี นะครับผมบอกไว้ก่อน อุ้ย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  เอ็ม วี พี ครับพี่น้องยี่สิบแปด kill โอ้โห Reyna player ห้าสิบสอง kill ผมว่าน่าจะเสมอแบบดูทรงแล้ว คิดว่านะ คิดว่า คิดว่า โอเคก็ไปจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับผมก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญเวลาผมลง แต่ว่าผมจะไม่ค่อยได้ลงคลิปออกช่วงนี้เอาจริงๆ เออ คือเอาจริงๆคลิปเนี้ยที่ผมอัดเนี่ยผมกะว่าผมจะอัดเป็นไฮไลท์อยู่แล้วปกติ แต่ว่าคือผมไม่คิดว่าผมจะอัดเป็นเป็นคลิปเว้ย เออ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดผมได้ลงคลิปนี้ลง YouTube ก็เออเออทุกคนก็คือได้ดูกันนั่นเองนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะตัดด้วยนิดหน่อยแล้วกันเนาะ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ